กตัญญูกตเวที กตัญญูแปลว่า ผู้รู้สึกถึงบุญคุณที่เขาทำแก่ตน คือผู้ระลึกรู้ว่าใครเคยทำดี เคยช่วยเหลือเกื้อกูลตนมา ก็ยอมรับและไม่ลืมบุญคุณของผู้นั้น รวมถึงผู้ที่รู้สึกนึกบุญคุณของสัตว์ บุญคุณของที่อยู่อาศัย บุญคุณของธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมที่ช่วยให้ตนได้รับความสะดวกสบาย อยู่เย็นเป็นสุขตลอดมา คำว่ากตเวทีแปลว่า ผู้ประกาศบุญคุณของผู้ที่มีอุปการะแก่ตนมาด้วยการทำอุปการะตอบแทน คือผู้ที่ประกาศยกย่อง ผู้ทำอุปการะแก่ตน ต่อสาธารณชน ไม่ปกปิดคุณความดีของผู้นั้น แม้เขาจะเป็นคนต้อยต่ำ รวมหมายถึงผู้ที่สนองคุณของผู้มีบุญคุณแก่ตน เช่น เลี้ยงดูตอบแทน เชื่อฟังคำสอน ดูแลรักษา ไม่ทำลายเป็นต้น